เทคนิคการสร้างแบรนด์ยังไงได้100 ล้านนะคะกับโค้ชเฌอมาลย์อันดับแรกเลยนะคะจะขอสรุปคร่าวๆนะคะว่าโค้ชจะใช้แบบ วิธีนะคะโดยการที่เดินตามผู้ใหญ่นะคะก็คือในวันนั้นก็คือมีอาจารย์สมคิดวรางกูลนะคะที่โค้ชได้ไปดูคลิปของท่านนะคะแล้วก็ได้เก็บ รวบรวมนะคะผลงานของท่านโดยโค้ชนะคะก็ได้มาทำเป็นแบบสไลด์นะคะในแบบของโค้ชนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งองค์ประกอบนะคะต่างๆซึ่งก็จะอยู่ในรายละเอียดนะคะซึ่งสามารถที่จะเข้าไปนะคะติดตามได้ในคอร์สนะคะสร้างแบรนด์ยังไงได้100 ล้านนะคะซึ่งวันที่ทำนะคะก็ยังแบบเอ้ยจะเป็นไปได้ยังไงนะคะก็แต่ก็ยังเชื่อนะคะว่าหัวข้อมันเจ๋งมากๆนะคะหัวข้อ100 ล้านนะคะซึ่งมันสุดยอดมากๆนะคะแล้วก็วันหนึ่งนะคะวันนี้นะคะก็คือครบ9 เดือนนะคะพอดีเลยนะคะของคอร์สนี้นะคะก็พอมาทบทวนนะคะแล้วก็ได้มาทำการบ้านนะคะอีกครั้งหนึ่งก็คือการตรวจแบรนด์ของตนเองค่ะปรากฏว่านะคะซึ่งในหัวข้อในเรื่องของการทำแบรนด์นะคะก็จะมีแบบรายละเอียดที่มันจี้จุดเลยนะคะแต่ละจุดนะคะตั้งแต่องค์ประกอบทุกๆด้านเลยนะคะแล้วก็โค้ชเองค่ะก็ต้องจี้นะคะแล้วก็ต้องตรวจนะคะ ทุก สิ่งที่สังคมนะคะหรือว่าคนที่เขาต้องการแบรนด์นะคะแบรนด์ที่มีคุณภาพนะคะซึ่งคุณเองอะค่ะก็ต้องทำหัวข้อนะคะซึ่งจากสิ่งที่คุณเคยทำเนี่ยมันอาจจะต้องหยุดนะคะแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะก็ต้องยอมรับตัวเองนะคะมันก็เป็นเหมือนแบรนด์นะคะที่เหมือนกับข้าวสารนะคะที่แบบ เช่น คุณนะคะได้ขายสินค้านะคะได้ขายข้าวสาร กอไก่ไปนะคะแล้วลูกค้าแบบอร่อยมากๆเลยข้าวกอไก่อร่อยมากๆเลยแล้วก็กลับมาสั่งคุณอีกครั้งหนึ่งซึ่งคุณนะคะแบบเอ๊ะจำไม่ได้นะคะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเอาอะไรให้คุณลูกค้าไปนะคะมันก็เลยเกิดเป็นทฤษฎีนะคะในเรื่องของการตั้งแบรนด์นะคะโดยการที่แม่ค้าก็เลยเขียนป้ายนะคะแล้วก็ไปปักตรง ถังข้าวสารนะคะว่าอันนี้นะคือ ข้าวสารกอนะข้าวสารขอนะข้าวสารคอควายนะซึ่งเวลาลูกค้าค่ะ เคยซื้ออันไหนก็ต้องชี้นะคะว่าอยากจะได้ข้าวสารกอไก่นะแล้วถ้าว่ามันอร่อยนะคะลูกค้าก็กลับมาซื้อซ้ำอีกซึ่งนี่ก็คือเกิดเป็นแบบโอ้โหนะคะเกิดเป็นแบบสิ่งมหัศจรรย์นะคะที่ถ้าหากว่าแบรนด์นะคะของใครที่อร่อยมากๆนะคะก็ทำให้ลูกค้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วลูกค้าก็บอกต่อนะคะนี่คือเคล็ดลับของคนนะคะเป็นมหาเศรษฐีเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าคุณไม่สามารถที่จะทำแบรนด์ได้เก็ตนะคะซึ่งลูกค้าซื้อครั้งเดียวนะคะลูกค้าก็จะอาจจะไปบอกนะคะว่าโอ้ร้านนี้นะคะไม่ดีเลยนะคะนี่ก็ทำให้คุณแบบเจ๊งได้เช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของการทำแบรนด์ก็นะคะด้วยเทคนิคนะคะของการคอร์สนะคะ สร้างแบรนด์ยังไงได้100 ล้านนะคะก็ไปติดตามนะคะเป็นกลุ่มของสาธารณะนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปได้แต่ในนั้นนะคะก็คือโค้ช ขอบรรยายนะคะในนี้นะคะแล้วก็ลองตรวจนะคะว่าคุณได้ทำตามนี้หรือไม่นะคะแล้วก็เผื่อว่าแบรนด์ไหนนะคะ ติดสะดุดอยู่นะคะก็ลองดูนะคะจะได้รับแรงบันดาลใจนะคะจากคลิปนี้ซึ่งจะทำให้คุณค่ะไปต่อยอดนะคะในธุรกิจของคุณแล้วก็ในระยะเวลาเช่นโค้ชทำมา9เดือนนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จภายใน9วันเท่านั้นเพียงแค่คุณค่ะไปตรวจหัวข้อนะคะสิ่งที่คุณทำมานะคะแล้วก็ปรับปรุงอีกเล็กน้อยนะคะแล้วก็นำข้อมูลนี้นะคะไปใช้ไปแชร์ไปบอกต่อนะคะแล้วก็ได้เคล็ดลับอะไรนะคะก็ อย่าลืมนะคะส่งข้อความดีๆนะคะขอบคุณนะคะมาให้โค้ชด้วยค่ะเพียงเท่านี้นะคะคุณก็จะสร้างแบรนด์ได้100 ล้าน